นี้จะขออนุญาตท่านประธานครับขอหารือในความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนชาวบางแค3เรื่องด้วยกันครับ สองเรื่องแรกเป็นเรื่องที่อยากจะให้ส่งไปทางสำนักการโยธากรุงเทพมหานครครับท่านประธานเรื่องแรกเป็นเรื่องของชุมชนวัดพรหมสุวรรณสามัคคีในเขตบางแคครับ ก็เป็นปัญหาความเดือดร้อนที่มีการก่อสร้างสะพานข้ามนะครับไปทับทางคนเดินทำให้ชาวบ้านปัจจุบันเนี่ยไม่สามารถเดินทางเลียบคลองได้นะครับตามรูปที่ทุกท่านเห็นอยู่บนสไลด์นะครับก็คือเวลาจะเดินเชื่อมไปเนี่ยก็ต้องมุดใต้สะพานไปนะครับซึ่งสิ่งที่ชาวบ้านต้องการไม่ได้ต้องการอะไรมากเลยครับขอสไลด์ถัดไปนะครับอีกฝั่งหนึ่งของสะพานเนี่ยสำนักการโยธากรุงเทพมหานครเนี่ยเปิดให้ชาวบ้านสามารถสร้างทางขึ้นไปได้เองนะครับชาวบ้านไม่ได้ขออะไรขอแค่การเปิดครับเดี๋ยวชาวบ้านสร้างกันเองได้แต่ที่ปัญหาดูน่าแปลกก็คืออีกฝั่งหนึ่งเนี่ยสำนักการโยธาไม่ยอมเปิดให้ครับท่านประธานทำให้ทางเดินเนี่ยขาดนะครับก็ต้นเรื่องนี้ผมได้ตั้งไปที่สำนักงานเขตบางแคแล้วแต่ว่าทางเขตเองแจ้งว่าอยู่ในความรับผิดชอบของสนย.หรือสำนักการโยธากรุงเทพมหานครนะครับก็เลยอยากจะฝากท่านประธานครับให้ทำเรื่องหารือไปทางกรุงเทพมหานครให้อนุญาตเปิดสะพานตรงนี้อีกฝั่งหนึ่งด้วยในอีก2เรื่องที่เหลือครับเรื่องที่2เป็นเรื่องของสำนักการโยธากรุงเทพมหานครเหมือนกันก็คือเรื่องของไฟส่องสว่างในบริเวณถนนพุทธมณฑลสาย2ครับที่ดับมาแล้วเป็นเวลา6เดือนนะครับ กว่า40ดวงนะครับก็เป็นเลขต้นเรื่องที่เคยประสานไปทางการไฟฟ้านครหลวงนะครับเดี๋ยวผมให้เลขรับเรื่องไว้จะได้ประสานเรื่องได้ก็คือเลขรับที่01690ลงวันที่25เมษายน65ครับเรื่องสุดท้ายครับ เป็นเรื่องที่อาจจะต้องขอหารือท่านประธานส่งไปยังกฟน.หรือการไฟฟ้านครหลวงเช่นเดียวกันนะครับเรื่องเมื่อสักครู่คือกฟน.บอกว่าต้นเรื่องอยู่ที่สำนักการโยธานะครับก็ฝากไปที่สำนักการโยธาเรื่องสุดท้ายก็คือเป็นเรื่องไฟส่องสว่างในหมู่บ้านเศรษฐกิจบริเวณเศรษฐกิจแมนชั่นครับดับกว่า30ดวงเช่นเดียวกันคาราคาซังมาแล้ว3เดือนครับผมได้ส่งหนังสือไปแล้วนะครับตามเลขลับที่03887ลงวันที่19สิงหาคม65ที่การไฟฟ้านครหลวงครับท่านประธานขอบคุณครับ